ส่วนข่าวนี้ตามหนุ่มภูมิเกียรติภูมิที่ต้องบอกว่าตอนนี้คิวงานแน่นมากค่ะ นอกจากรับบทเป็นผู้ประกาศข่าวหน้าใหม่แล้ว ยังเตรียมขึ้นมาร่วมแจมบนเวที7สีคอนเสิร์ตเฟสติวัล at MBK Center ในวันเสาร์ที่ 19 กรกฎาคมนี้ พร้อมกับเหล่าสาวๆ จากวง BNK48 และ CGM48 ที่ยกทัพกันมาเต็มเวทีเลยล่ะค่ะ แฟนๆ เตรียมได้เห็นโชว์เซอร์ไพรส์พิเศษที่เตรียมมาไว้ให้ได้สนุกกัน ซึ่งบรรยากาศการซ้อมร่วมกันก็คือสนุกสนานมากๆ สาวๆ ก็ตั้งใจคิดโชว์เตรียมท่าเต้นและความน่ารักสดใสมามอบให้แฟนๆ ที่มาดู อย่าลืมมากันเยอะๆนะคะ ที่ชั้น G โซน A Avenue หรือสามารถรับชมถ่ายทอดสดได้ทางช่อง 7 HD ตั้งแต่เวลา 15:35 น.ค่ะ
พวกเรา CGM48 สวัสดีเจ้า
จริง ๆ ช่วงนี้เรามีเพลงใหม่ด้วยค่ะ ก็วันที่ 19 นี้ก็จะได้โชว์เพลงใหม่ด้วย แล้วเราก็จะได้โชว์เพลงที่แบบว่าเป็นภาษาเหนือด้วย เป็น original song ของเราด้วยค่ะ
แฟนๆ ชาวเจียงใหม่เนอร์ก็ใผที่อยากผ่อก็ผ่อได้ที่ช่อง 7HD ด้วยเจ้า
สวัสดีค่ะ พวกเรา BNK48 ค่ะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเราได้ยินชื่อแบบเจ็ดสีคอนเสิร์ตกันมาตั้งแต่เด็กนะใช่ไหมทุกคน <laughs> ใช่ค่ะ แล้วแบบตอนนี้BNK48จะได้ขึ้น รู้สึกแบบตื่นเต้นมากๆเลย
ปกติ BNK48 ก็จะแบบว่าขึ้นมาแบบ6คน แต่อันนี้ก็แบบว่า 12 คนรวมถึงยังมี CGM48 ด้วยค่ะ ก็คือเรียกได้ว่าขนมาทั้งวงจริง ๆ เลยค่ะ
Member ทุกคนก็ตั้งใจฝึกซ้อมสำหรับงานนี้มากๆเลยอยากให้ทุกคนคอยติดตามแล้วก็ให้กำลังใจพวกเราที่งานด้วยนะคะ
งานนี้หนุ่มภูมิก็ดูจะเขินๆนะคะ เต้นเป็นหนุ่มหนึ่งเดียวท่ามกลางสาวๆ 20 กว่าคน ที่สำคัญเจ้าตัวมีเพลงใหม่ที่เตรียมมาร้องที่นี่ที่แรก แฟนๆ เป็นกำลังใจให้ภูมิด้วยนะคะ
พิเศษแล้วรู้สึกว่าชื่นอกชื่นใจมาก เพราะว่าเราได้ร่วมงานกับ BNK48 แล้วก็ CGM48 ครับ คือเพลงของเขาเงี้ยเราติดตามมาเรื่อยๆ แล้วเราก็ รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่สนุกดี พอถึงจุดหนึ่งที่เราต้องมาซ้อมกับเขาทั้งเต้นทั้งร้องอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยมันเป็นอะไรที่มีสีสันมาก เขาดู enjoy แล้วก็ energy เขาเยอะมากๆเหมือนกัน แฟนๆ สามารถมาชมแล้วก็ให้กำลังใจภูมิรวมถึง BNK แล้วก็ CGM48 ได้ที่งาน 7 สีคอนเสิร์ตเฟสติวัล at MBK Center ในวันเสาร์ที่ 19 กรกฎาคมนี้ หรือชมถ่ายทอดสดได้ทางช่อง 7 HD กด 35 เวลา 15:35 น.ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ